และตอนนี้นะคะเจนจิก็อยู่ร้านคาเฟ่นะคะ ที่เป็น Pet Friendly อีกที่หนึ่งนั่นก็คือ Black de’ Cafe ซึ่งที่นี่นะคะมีพนักงานต้อนรับ เป็นสุนัขแบบอีเต้าตัวเล็กๆเล็กๆเล็กมากเลยเดี๋ยวเราไปเจอกับเขาดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะเล็กขนาดไหนค่ะ เล่าถึงสุนัขทั้ง 3 ตัวหน่อย
จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยจะชอบหมาพันธุ์ใหญ่ เพราะว่าเป็นคนแม่เป็นคนบ้าพลังอยู่แล้ว
อ๋อ เป็นคน active
ชอบออกกำลังกายไม่ชอบอยู่นิ่ง
อ่า
คราวนี้น้องหมาอย่างลาวาดอร์เนี่ย เขาจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราได้ออกกำลังกายทุกวันเลยพอเขาเล่นปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าเจ้าสองคนเนี่ยอ้วนๆปุ๊กๆเล่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เล่นด้วย เขาจะ active ด้วย
ใช่
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบัดดี้
วีรกรรมของเขาก็คือจะชวนคุณแม่เล่นทุกวันเลย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะช่วยขายของ
ช่วยขายของต้อนรับแข
ช่วยต้อนรับลูกค้าอะไรลูกค้ามาอะไรดูจ้องหน้า
ก มีแฟนคลับไหมคะ เพราะว่าเขา
โอ้ยแฟนคลับเยอะมากค่ะ
แบบ welcome แบบ welcome สวัสดีค่ะ
ทุกวันนี้ลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยก็คือมาหาบัดดี้มาหาสุนัขบางทีไม่ได้ว่าเรื่องกาแฟหรอกกาแฟเป็นผลพลอยได้ เขาจะมาหาน้องๆตัวที่สองก็เป็นอโป
มาหาน้องๆล่ะคะ อาโปเป็น English Bulldog
English Bulldog ใช่
มัน ใหญ่มากคุณแม่บอก 40 กิโลกรัม
ประมาณ 40 ใช่ค่ะ
เป็นตัวผู้ด้วย
ตัวผู้ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกเลี้ยง English Bulldog คะแม่
อ้วนกลม
สมชื่อ
<laughs> เป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ English Bulldog
แม่ไม่ได้ขุนพิเศษใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ มื้อเดียวค่ะหนึ่งมื้อ
วันละมื้อ
<laughs>
อ๋อ มันเป็นลักษณะของเขาอยู่แล้ว
เป็นลักษณะของ English Bulldog ใช่ค่ะ
วันละมื้อ แต่แข็งแรงคุณแม่บอกแข็งแรงสุขภาพดีเขามีนิ่สัยยังไงคะ
แข็งแรงมากใช ใช่
เขาค่อนข้างจะเป็นหมาค่อนข้างจะสวีทเนอะ
ตัวนี้จะเป็นอะไรที่ขี้อ้อนเวลานั่งบนโซฟาก็จะมานั่งด้วย
ที่สุด
สมมุติว่าถ้าไม่ให้นั่งก็จะมาร้องอีอาอีอาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพื่อจะขึ้นมานั่งด้วยมานอนตักมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเจ้าเนี่ยตัวนี้ได้มานี่คือฟาร์มดีกว่าเขามาส่งให้ แต่ว่ามาแล้วน้องไม่แข็งแรงเลย
เหมือน ค่ะ
ตอนนี้เป็นผิวหนังทั้งตัวรักษามา ตั้งแต่ พอมาได้สักเดือนสองสามเดือนนะคะน้องก็เริ่มละเริ่มจากจุดเล็กๆจุดเล็กๆ
เริ่ม
แล้วก็ตอนนี้เป็นทั้งตัวไปหาหมอทุกโรงพยาบาล
ค่ะก็ไม่หาย
ไม่หายก็มีแต่ยาอันนี้ก็ตอนนี้ก็เลยใช้แบบใช้ยาทายาพ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้เขาไม่ได้สัมผัสกับสิ่งรอบข้างเยอะ
แล้วใส่เสื้อผ้าให้เขา ใช่ค่ะใช่ใช่
วีรกรรมที่ทำให้เราประทับใจมีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นบัดดี้เพราะบัดดี้เนี่ยเวลาลูกค้ามาสมมุติมาเยอะๆเต็มร้าน
ค่ะ
เขาก็จะคอยจ้องแล้วก็ลงไป รับลูกค้าแล้วขึ้นมาปั๊บเขาก็จะลงไปอีกไปส่งแล้วก็ไปขึ้นแล้วไปส่งถึงรถลูกค้าเรียกขึ้นรถอะไรก็ไม่ไปนะคะ
ค่ะ
ก็อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเขาน่ารักมากเขาจะดังมากในเขาใหญ่บัดดี้
ค่ะ บัดดี้หนูดังที่เขาใหญ่ที่สุดเหรอลูกหนูเป็นเซเลบเขาใหญ่เหรอคะ
<laughs> หนูจะดังมาก
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องได้กิน Jerhigh Stick นะคะ
นี่
Jerhigh Bedtime Stick ค่ะมีส่วนผสมของเทอร์ปีนด้วยนะคะตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะพอน้องทานจะช่วยในเรื่องของ
ค่ะ เจอไฮซิก
relaxing แล้วก็ calming ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ โอเค
มีกลิ่นหอมเทอร์ปีนเป็นกลิ่นอโรมาหอมๆน้องหมาได้ทานแล้วก็จะแบบโอ๊ยหอมจังเลยอยากกินอีกอันอะไรอย่างงี้
เบสไฮเจอ อืม
ที่นี่เป็น pet friendly ใช่ไหมคะสามารถพาสัตว์เลี้ยงมาได้ใช่ไหมคะคุณแม่
ได้ค่ะแต่
แต่ว่าถ้าพามาต้องแจ้งกับทางเคาน์เตอร์ก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะดีใจอะค่ะพอดีใจปุ๊บก็จะไปเหมือนกับไปตะกายน้องหมาเขา
เพราะว่า ปะทะ
ไปตะกายแบบดีใจซึ่งลูกค้าพอพามาเขากลัว เขาก็อุ้มหนีพอหนีปุ๊บเจ้านี่ก็ตามแล้วก็เกิดการตะกายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้แผลได้อะไรกันมา
ย้ำนะคะถ้าใครพามาที่ร้าน Black de' Cafe นะคะแนะนำให้แจ้งทางเคาน์เตอร์ก่อนนะคะคุณจะได้ไม่เกิดการปะทะจากการที่อยากเล่นนะไม่ใช่ว่ารายการนะอยากเล
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่อยากเล่นอยากเล่น
่นค่ะ คุณไบร์ทหรือคุณแม่ฝากร้านหน่อยค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะสามารถเข้ามานั่งชิลๆได้ทั้งวันมาแวะมาเยี่ยมน้องหมาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเปิดทุกวันนะคะ
เปิดทุกวันนะคะแวะมาเยี่ยมคุณแม่ก็ได้นะคะวันนี้หมด
ค่ะ ค่ะ